PCE สหรัฐสูงตามคาด อินเดียเติบโตทะลุ แปดเปอร์เซ็นต์ บี โอ เจ เสียงอ่อยไม่ชัวร์ขึ้นดอกเบี้ยได้ไหม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับผมเต้วัศวัฒน์บวรเสรีประไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยเช่นเคยนะครับ เมื่อวานตลาดหุ้นสหรัฐกลับมาปิดบวกอีกแล้วนะครับ ก็ฝั่ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำ all time high เป็นครั้งที่ สิบสี่ ในปีนี้นะครับ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวดาวโจนส์ก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน NASDAQ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้นำโดยกลุ่มของตัว Big Cap นะครับ Nvidia จะเป็นตัวที่ลากขึ้นมานะครับ ฝั่งของตัวยุโรปปิดผสมผสานนะครับ ตัวของ Stock หกร้อย เนี่ยปิด flat เลยนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝรั่งเศสปิดลบ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเยอรมนีปิดบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ฝั่งของตัวเอเชียนะครับ ปิดผสมผสานเช่นเดียวกันนะครับ ตัวญี่ปุ่น นิเคอิ สองสองห้า ปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของจีน A share เมื่อวานบวกขึ้นมา หนึ่งจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวห่างเซ็งฮ่องกงปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวอินเดียบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวหุ้นไทยเมื่อวานยังร่วงต่อเนื่องนะครับ ลบ ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ จุดแล้วนะครับ ตัวของอินโดนะครับ ปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเวียดนามบวกบางๆนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัวราคาทองคำเมื่อวานบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยู่ที่ สองพันห้าสิบสอง ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ส่วนน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เมื่อวานปิดลบ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสองหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ bond yield สองปี สิบ ปีร่วงลงทั้งคู่นะครับ ตัว สอง ปีลงมา หนึ่งจุดเก้า pip นะครับ อยู่ที่ สี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัว สิบ ปีลงมา หนึ่ง pip อยู่ที่ สี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจของเมื่อวานนี้นะครับ ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีตัวเลขภาคการผลิตอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นนะครับ หดตัวเยอะกว่าคาดค่อนข้างเยอะนะครับ ลบมา เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมนะครับ ก็เยอะกว่าคาดที่ลบ หกจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็พลิกจากเดือนก่อนหน้าที่ยังเป็นบวกอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ส่วนข่าวดียังพอมีเข้ามาบ้างคือเงินเฟ้อพื้นฐานของ บี โอ เจ นะครับ ก็ออกมา สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าคาดที่ สองจุดสาม นะครับ เท่ากับเดือนก่อนหน้าที่ สองจุดหก นะครับ ของเยอรมนีตัวเลขไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ตัวเลขยอดค้าปลีกติดลบ ศูนย์จุดสี่ นะครับ สวนทางกับที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัว ศูนย์จุดห้า นะครับ ตัวอัตราการ ว่างงานนะครับออกมา ห้าจุดเก้า นะครับเด้งขึ้นจาก ห้าจุดแปด นะครับเยอรมันก็เป็นประเทศที่ แย่ที่สุดในยุโรปตอนนี้นะครับเป็นพี่ใหญ่แต่ว่าฉุดให้ยุโรปเติบโตค่อนข้างช้าเงินเฟ้อก็ออกมาแล้วต่ำกว่าคาดทั้งคู่นะครับ month on month year on year ก็ต่ำกว่าคาดหมดนะครับ ส่วนตัวอินเดียนะครับมีประกาศประกาศ จี ดี พี ในรูปเขียนไตรมาสสามนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วมันคือไตรมาสสิ้นสุดธันวาคมของปีที่แล้วนะครับเขาจะนับเป็นปีงบประมาณไม่ไม่เหมือนกับที่อื่นในโลกนะครับก็ออกมาขยายตัวไปถึง แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ beat ทุก estimate ของนักวิเคราะห์นะครับแล้วก็ beat ค่าเฉลี่ยด้วยที่ หกจุดหก นะครับก็ออกมาดีมากๆนะครับ ส่วนตัวของสหรัฐนะครับประกาศเทียบเลยนะตัวที่สำคัญที่สุดของเมื่อวานนี้จะเป็นตัวเลข PCE นะครับ เบื้องต้นออกมา in line หมดทั้ง month on month ทั้ง year on year นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อีกอันหนึ่งที่ออกมาก็คือตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานต่อเนื่องนะครับพุ่ง ขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน กับ ห้า พัน ตำแหน่งนะฮะก็สูงกว่าคาดที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็ออกมาแล้ว เริ่มมีการว่างงานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเช่นเดียวกับตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับก็ออกมา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะครับเยอะกว่าคาดการณ์ที่ สองแสนเก้าพัน ตำแหน่งนะครับก็อย่างที่เล่าไปแล้วว่าที่เราเห็นตัวเลขเดือนที่แล้ว ออกมาต่ำกว่าคาดเนี่ยมันจะเป็นแค่ชั่วคราวนะครับตอนนี้ก็เริ่มพุ่งขึ้นแล้วนะครับ มีตัวเลข ยอดขายบ้านรอปิดการขายนะครับหดตัวไป สี่จุดเก้า นะครับพลิกจากที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัวมา หนึ่งจุดสี่ นะครับแล้วก็ จี ดี พี Now ของ Fed Atlanta นะครับไตรมาสหนึ่งเนี่ยเป็น forecast ของ คิว หนึ่ง นะครับก็ออกมาลดลงแหละนะอยู่ที่ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ น้อยกว่าคาดที่ สามจุดสอง นะครับก็ลงเรื่อยๆนะครับก็สะท้อนว่าเศรษฐกิจอเมริกาก็เติบโตน้อยลงในปีนี้นะครับก็ก็คงเป็นแนว soft landing นะครับเราไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเป็น recession นะครับ มาดูตัว ข่าวแรกกันก่อนนะครับด้านบนเป็นตัว core PCE นะครับ PCE ต้องบอกกันว่าเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดให้ความสนใจมากที่สุดนะครับก็ออกมาขยายตัวไป ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไปดูตัวเลขมันเหมือนจะออกมาเท่ากับคาดนะครับแต่ต้องดอกจันไว้ว่า ตอนแรกอ่ะมันไม่ได้เท่ากับคาดหรอกเพราะว่าตอนก่อนที่ มันจะขึ้นมา ศูนย์จุดสี่ เนี่ยฮะ ตอน สองวีคที่แล้วนักวิเคราะห์ยังมองว่า PCE จะอยู่สักประมาณ ศูนย์จุดสอง นะครับเพิ่งจะมาปรับคาดการณ์ขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสี่ มันเลยดู in line นะครับในช่วงที่ ซี พี ไอ นะตัวเงินเฟ้อที่เล่าไป สองสาม อาทิตย์ที่แล้วครับ ออกมาสูงกว่าคาด พอสูงกว่าคาดปุ๊บ นักวิเคราะห์ก็เลยมาปรับ PCE ให้มันสูงขึ้นมาด้วยนะตามตามตัว ซี พี ไอ นะครับ ก็เลยออกมาเหมือนจะ in line แต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้าเทียบกับ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย มันก็ยังสูงกว่าคาดอยู่นะครับ ก็ออกมา ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจัย ข้างในก็เหมือนเดิมครับ พวกราคาที่อยู่อาศัย ราคา healthcare ราคาเรื่องของ financial ต่างๆ ที่เคยเล่าไปแล้วนะครับ ก็ ตลาดอะ รับข่าวไปสักพักแล้วแหละว่ามันคงจะสูงขึ้นในในเดือนมกราคมนะครับ ก็เลยเมื่อวานไม่มี react อะไรออกมานะครับตลาดสามารถปิดบวกได้นะครับ ส่วนตัวที่ต้องมาสนใจก็คือด้านล่างด้านล่างเป็น real personal spending หรือการใช้จ่ายส่วนบุคคลที่แท้จริงนะครับ ปรากฏว่า ในเดือนมกราคมมันติดลบนะมันหดตัวนะครับมันต่างกับ ช่วง สอง เดือนที่แล้วของของปีที่แล้วนะครับ เพราะว่า เป็นช่วงเทศกาลช้อปปิ้งการใช้จ่ายดีมากๆครับเรื่องเงินเฟ้อก็ ดีขึ้นด้วยนะครับปรากฏว่าพอมันหมดเทศกาลช้อปปิ้งเนี่ยการใช้จ่ายก็เริ่มกลับมาหดตัวลงแล้วนะครับอันนี้ก็ดอกจันว่าคนอาจจะ ไม่ไม่ใช้จ่ายแล้วชะลอการใช้จ่ายลงหลังจากผ่านช่วง high season นะครับก็ เฟด จะเห็นตัวเลขตัวนี้ PCE อันนี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะประชุม ในเดือนมีนาคมเดือนนี้นะวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนานะครับ แล้วก็ จะเห็นอันเนี้ยสุดท้ายแล้ว PCE จะไม่ได้ไม่ได้มีออกมาในในระหว่างนี้เราก็จะไปออกอีกทีหลัง เฟดประชุมไปเลยนะครับ เดือนมีนาคมเราคิดว่าเฟดคงไม่ได้ลดดอกเบี้ยนะครับ แต่ต้องไปตามว่า dot plot ของเฟดจะออกมาแบบไหนนะครับ dot plot ล่าสุดที่เราเห็นคือธันวาคมนะครับ เป็นการส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยจะลด สาม ครั้งในปีนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ตลาดก็คาดการณ์ไว้ สาม ครั้ง เหมือนกันแหละนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องไปว่ากันต่อว่าสุดท้ายพอมันมันมันมาถึงเดือนมีนาคมแล้วเนี่ยเฟดจะยังยืนมาที่ สาม ครั้ง หรือจะเพิ่มหรือจะลดยังไงก็ แล้วแต่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในช่วงช่วงปลายเดือนนี้นะครับ ข่าวที่สองครับคือตัวของอินเดียนะครับ จี ดี พี สาม เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วนะครับ ออกมาสูงกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ออกมาอยู่ที่ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ขยายตัวดีมากๆ โดยได้แรงหนุนจาก การลงทุนภาคเอกชนที่แข็งแกร่ง แล้วก็การใช้จ่ายด้านการบริการที่ปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้เองนะครับสำหรับ จี ดี พี ใน สอง ไตรมาสก่อนหน้านะก็คือไตรมาสสามของที่อื่นกับไตรมาสสองของที่อื่นนะครับ ก็ออกมาถูก revise up ขึ้นให้ออกมาสูงกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ การว่าเขาโตเกิน แปดเปอร์เซ็นต์ มา สาม ไตรมาสติดต่อกันแล้วนะครับ ดีมากๆนะฮะก็ เป็นหนึ่งธีมนะฮะที่เรายังค่อนข้างเชียร์ให้เข้าลงทุนอยู่นะครับ ตัว ที เอ็ม บี India Active ของเรานะครับ สามารถเก็บมันได้นะฮะตัว อี พี เอส ของตลาดหุ้นอินเดียมีการปรับประมาณการขึ้นต่อเนื่องนะครับทำให้ตอนนี้ valuation ของ ตลาดหุ้นอินเดียเนี่ยมันปรับลงมาอยู่ในโซนที่สมเหตุสมผลแล้วนะครับก็ยังแนะนำว่า ทยอยเก็บตัวอินเดียกันได้ต่อเนื่องเลยนะครับใครมีจีนเยอะไม่อยากจะมาลงทุนจีนแล้วไม่อยากจะลงเอเชียแล้วก็มาเนี่ยครับอินเดียเป็นหนึ่งอันที่เราคิดว่ามี potential ดีมากๆนะครับ นอกจากนี้เองเดี๋ยวเขาจะมีการเลือกตั้งในช่วงเดือนเมษายนด้วยนะครับก็คุณโมดีน่าจะได้ไปต่อนะครับดังนั้นนโยบายต่างๆเนี่ย ก็จะมีความสืบเนื่องต่อเนื่องกันได้ตลอดนะครับผม อ่ะส่วน ตัวข่าวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นฝั่งของตัวญี่ปุ่นนะครับเมื่อวาน จริงๆเขามีการเหมือนประชุม ของฝ่ายการเงินของกลุ่ม จี ยี่สิบ นะครับใน เมืองซัปโปโรของตัวบราซิลนะครับก็ บี โอ เจ เนี่ยทางผู้ว่า คุณคาซุโอะอุเอดะนะครับออกมากล่าวไกลๆว่าตอนนี้ญี่ปุ่น บี โอ เจ ยังไม่เห็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า ว่าตัวของเงินเฟ้อจะสามารถยืนอยู่ในกรอบได้หรือเปล่านะครับต้องขอรอดูต่อไปก่อนนะครับ ก็ เป็นอันหนึ่งที่ บี โอ เจ ก็เริ่มมีการเปลี่ยนโทนนะครับก่อนหน้านี้แกบอกชัดเจนว่าเดี๋ยวจะออกจากการใช้นโยบายตัว คิว คิว อี นะครับอาจจะยกเลิก yield curve control ดอกเบี้ยอาจจะต้องกลับมาเป็นบวกนะครับตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนที่แล้วแหละอย่างที่เราเคยบอกไว้ว่า ถ้าเราไป break down เงินเฟ้อของญี่ปุ่นดูครับมันมาจาก cost push เป็นหลักเลย พอ cost push มันเริ่มหายไป เงินเฟ้อมันก็ลงค่อนข้างเร็วนะครับ demand demand pull ที่ บี โอ เจ อยากให้เกิดมันมันยังดึงไว้ไม่ค่อยอยู่นะครับก็ demand ในประเทศญี่ปุ่นอ่อนแอนะครับอย่างที่เราเห็นว่า จี ดี พี ไตรมาสสี่อ่ะ หดตัวนะครับเกิด recession นะครับหดตัวเพราะว่า consumption ในประเทศมันหดตัวหมดลงทุนหดตัว รัฐบาลก็หดตัวนะครับอันที่อันที่แบบมันคือส่งออกกับท่องเที่ยวเป็นหลักนั้นดังนั้น demand ในประเทศเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเครื่องหมายคำถามว่ามันอาจมันเพียงพอไหมที่จะดึงดึงเงินเฟ้อญี่ปุ่นให้มันอยู่ในกรอบของ บี โอ เจ ได้หรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะ หายไปเลยแล้วก็ทำให้ บี โอ เจ เจอกับภาวะเงินฝืด อีกแล้วนะฮะตอนนี้ก็ก็เป็นอันนึงที่มันเปลี่ยนทิศค่อนข้างไวมากก็ตลาดก็เริ่มปรับลด ความคาดหวังแล้วแหละว่า บี โอ เจ จะเร่งขึ้นดอกเบี้ยในช่วงครึ่งปีแรกนะคงคงไม่ได้เห็นเร็วๆนี้นะครับก็ เป็นโจทย์หลักของแบงก์ชาติแหละว่าจะสามารถ ขึ้นดอกเบี้ยได้หรือเปล่าสามารถยกเลิก yield curve control ได้หรือเปล่านะครับซึ่งเราคิดว่ามันก็ตอนนี้ยากขึ้นแล้วนะครับว่าคงอาจจะเห็น บี โอ เจ กลับไปอยู่ในโทนแบบเหมือนเดิมนะครับต้องผ่อนคลายต่อเนื่องนะครับผม ก็สำหรับ สัปดาห์นี้น่าจะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ